อ้าว สวัสดีครับ อาอยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ อ่าวันนี้อยู่ที่หน้างานที่ลำปลายมาศนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับผม ที่บุรีรัมย์นะครับ อันนี้สร้างปั้มน้ำมันนะครับ อันนี้มาสร้างปั้มน้ำมันนะครับ ตอนนี้กำลังยกเสาเอกเสาโทอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังยกเสาเอก ขึ้นเสร็จแล้วครับ เหลือเสาโท นะครับ อ่าวันนี้วันที่เก้านะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่เก้า เดือนมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่านี้สร้างปั้มน้ำมันนะครับ ก็กำลังทำพิธีนะครับ อ่าทำพิธีนะครับ โอ้โห ชาวบ้านเยอะมากเลยนะ ญาติพี่น้องนะครับ มาช่วยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอ ติดตามนะครับ ว่า รูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ ฝาก ผลงานด้วยครับ อ่ะ ชัยโยแล้วครับ อ่ะ ขึ้นแล้ว นี่ครับ เป็นพิธีของ อ่าภาคอีสานนะครับ คือการยกเสาเอกเสาโทนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ นี่ครับ โอ้ใส่เงินเต็มนี้เลยนะครับ ใส่เงินเต็มกระชังเลยนะ นี่นะครับ ขึ้นแล้วครับ เสาโท อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ยกเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นหน้าที่ของช่างแล้วนะครับ เตรียมดำเนินการต่อนะครับ โอ้โหยกไปแล้วสูงมากเลยนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีออฟฟิศนะครับ ติด อ่าอยู่ ใกล้ๆปั๊มเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าจะออกเป็นยังไงนะครับ อ่ะนานๆจะได้มาถ่ายคลิปครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการทำปั้มน้ำมันนะครับ ก็ รับเหมาทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สร้างบ้านต่อเติมนะครับ รับถมที่นะครับ แต่ผมจะ รับเฉพาะอ่า รับเฉพาะคนที่ โอเคนะครับ ตกลงกันง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ คุยกันง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุยกันตกลงกันโอเคก็ ทำนะครับ ทำคือทำครับ ทีมงานนี้นะครับ ถ้าไม่ทำก็คือไม่ทำเลยนะครับ ตรงไปตรงมาครับง่ายๆสบายๆนะครับ แต่เราจะไม่ได้ทำแบบเป็นเพจแบบ อ่า เป็นเพจเหมือนอ่ายังไงนะครับ เป็นเพจโดยเฉพาะเราไม่ได้ทำนะครับ เราทำแบบ อ่าติดต่อโดยตรงเลยนะครับ ก็คือ ทีมงานเราก็จะมีจำกัดนะครับ อยู่ที่สามทีมนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของช่างแล้วค้ำยันเสานะครับ นี่บรรยากาศโอ้คนเยอะนะครับญาติพี่น้องเยอะมาก อ่ะถือว่าเรื่องงามยามดี ถือว่า เริ่มต้นได้ดีนะครับ มีคนมาร่วมงานเยอะนะครับ นี่ แค่ยกเสาเอกเสาโทก็คนมาเยอะเนี่ย ถ้าขึ้นปั๊มจากขนาดไหนนะครับ อ่ามี โอ้ญาติพี่น้องเยอะนะครับ เหมือนโซนทางบ้านผมเลยนะครับ มันต้องอย่างนี้แหละครับ เวลา จะทำอะไรนะครับ จะทำกิจการอย่างใดนะครับ ก็ ให้มีญาติพี่น้องมาเยอะๆเนี่ยครับ ถือเป็นมิตรหมายอันดีนะครับ ทำกิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ อ่าเป็นความเชื่อนะเป็นธรรมเนียมนะครับของ ประเพณีอีสานนะครับนี่ อ่ะทำการ ค้ำยันเสาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปช่างก็จะ ขึ้นโครงแล้วนะครับ ยกเสร็จขึ้นโครงเลยนะครับ ทีมงานเราจะไม่ ปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่านะครับ ก็จะมี หลายที่นะติดต่อมาแต่ผม ไม่มีเวลานะครับ พอดีจังหวะ อ่าคุณพี่ อันนี้อ่าพี่อะไรผมก็ลืมชื่อนะครับ แกอยู่เมืองนอกนะ แก เห็นผลงานนะครับใน YouTube นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้โพสต์นะ ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะนานแล้วนะ แกก็ติดตามนะครับติดตาม ก็โทรสอบถามนะครับ คุยกันไม่นานนะ ตกลง นะครับ ผมก็ง่ายๆ สบายๆ ก็คือทำก็คือทำนะครับ ต้องมีความรับผิดชอบนะ ถ้าเรารับปากแล้วนะครับ ถ้าผมไม่ว่างผมก็ไม่ได้รับนะ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่างหรอก แต่ว่าเรามีเวลา แล้วก็ ระยะทางมันก็ไม่ไกลจาก หมู่บ้าน ของผมนะครับ มันก็พอ ไปมา ได้นะครับ พอซิกแซกได้ ก็มีบ้านพักอยู่สามหลังก็ยังไม่เสร็จ แต่เราก็แบ่งช่างมาอีกทีมหนึ่งนะครับ นี่ครับมาตามนัด โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไปเจอคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ฟาร์มเจริญทรัพย์เดี๋ยวดูปั้มน้ำมัน ชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะถูกใจใครหรือเปล่านะครับ เป็นกิจการเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สร้างรายได้ดีมาก ครับ สวัสดีครับ